สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำปลาช่อนลุยสวนนะครับแอดขอบอกเลยอร่อยครบรสชาติสุดๆเลยครับขั้นตอนแรกเรามาเตรียมปลาเลยครับให้เพื่อนๆบั้งปลาและผ่าท้องทำความสะอาดปลากันเลยนะครับ นำเกลือป่นโรยและทาให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับเพื่อลดกลิ่นคาวของปลานะครับ เสร็จแล้วเราไปเตรียมตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมทอดปลากันต่อเลยครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนำปลาลงทอดกันเลยครับแอดจะใช้เป็นไฟกลางในการทอดปลานะครับ ให้เพื่อนๆทอดปลาจนสุกเหลืองกรอบตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อปลาช่อนของเราสุกเหลืองกรอบน่าทานแล้วนำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันเลยครับ เรามาเตรียมส่วนผสมสำหรับทำน้ำยำกันต่อเลยครับแอดจะใช้เป็นใบมะกรูดฉีกนะครับหกใบนะครับซอยใบมะกรูดตามต้องการได้เลยนะครับ หัวหอมแดงสี่หัวซอยตามต้องการได้เลยนะครับ ตะไคร้สามต้นซอยตะไคร้ตามต้องการได้เลยนะครับ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยสองต้นนะครับซอยตามต้องการได้เลยนะครับ ขิงอ่อนครึ่งหัวหั่นขิงเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆกันเลยครับเพื่อนๆ มะนาวหนึ่งลูกหั่นมะนาวเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆกันเลยครับ พริกจินดาแดงแห้งหั่นเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยนะครับหากเพื่อนๆชอบทานเผ็ดมากสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับเรามาปรุงรสชาติน้ำยำของเรากันต่อเลยครับแอนจะใช้เป็นน้ำปลาสองช้อนโต๊ะมะนาวสองลูก น้ำเชื่อมสองช้อนโต๊ะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ พริกเผาสองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา หัวหอมแดงซอย ขิงหั่นเต๋า มะนาวหั่นเต๋า ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ซอย พริกแจ่วซอย ผักชีฝรั่งซอย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ตามด้วยน้ำต้มสุกสี่ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วครับน้ำยำปลาช่อนลุยสวนของเราแซ่บเด็ดเผ็ดสุดในสามโลกเลยนะครับ เรามาตักราดที่ตัวปลาช่อนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับสูตรนี้อย่างอร่อยจริงๆพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ โรยหน้าด้วยพริกแห้ง ตามด้วยถั่วลิสงตามต้องการได้เลยนะครับ มามาหม่ำปลาช่อนลุยสวนด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำปลากันครับ